ว่าไงวัยรุ่น CITY นางฟ้า ชุดแต่งรอบคันกับค่างวด 5,000 ไม่ได้มาบ่อยๆนะจ๊ะ
ทำไมพี่
โอ้มันหายากดิที่จะแต่งแบบครบๆแบบนี้ดูชุดแต่งฝาคาร์บอน
หายาก โอ้โห
สเกิร์ตรอบคัน เขามีนามว่า CITY นางฟ้า ชุดแต่งรอบคันไม่เท่าไหร่
70,000 โล
70,000 โล ทำไมวิ่งน้อยอย่างนี้
ทำไมอะพี่
ก็รถมันดีไงจ๊ะ
รถมันดีเลยวิ่งน้อย
เออ
ถ้ารถวิ่งเยอะอะ
รถวิ่งเยอะก็ดีไงจ๊ะ
แสดงว่าวิ่งออก
เอา จะดีบ่ดีแล้วช่องเกษมรถซิ่งแจ็คมันเอารถอย่างมาขายรีวิวไปก็ญาติกันกูก็งงคือกันแล้วเว้ยเฮ้ย
เออ โอ้โฆษณาเจ้าของคักเนาะ
บอกว่าห้างก็ญาติบอกว่ารถดีก็ญาติโอ้ยนะโฆษณาเขาเลย
เรียกช่วงนี้เรียกหาสปอนเซอร์บ่อยนะเรา
บุมีตังแล้วชนบุมีตังค่าเราแล้ว เอาท่อคู่สี่
อือหือใช้ได้ไหมพี่
ลมไม่ออกสักรูเลย
ลมไม่ออกสักท่อ
มันเป็นชุดแต่งสเกิร์ตเฉยๆ
โอ้
ท่อจริงอยู่ข้างใต้
เออ
นะสวยงามสปอยหลังตัดดำ ดูดิขนาดยังไม่ล้างอ่ะแล้วแม็
อืม
กโชกุนด้วย
อือหือ
แม็กดำสเกิร์ตรอบคันตัดด้วยลายดำฝาโปรงก็แคปร่าคาร์บอน
ครับผม
โอ้โหเม็ดอาร์ตเดิม แผ่นเพจเดิม หูฉลามอีก
อือหือพร้อมกิน
เออพร้อมกิน นะ <laughs> คนละหูฉลามแล้วพ่อนะ เอา ดู มันหล่อเหลือเกิน
รอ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 
ว่าคนรีวิวหล่อแล้ว
ครับผม
รถมันหล่อเหมือนคนรีวิวไม่มีผิด
อี
เอา นี่ไม่อยากจะคุยนะ
นี่ขนาดบอกไม่อยากจะคุยนะ
ไม่อยากจะคุยเลย
ถ้าคุยอะพี่
ถ้าคุยจะขนาดไหน
เออ
เอาโคตรสวยครับ CITY นางฟ้าชุดแต่งรอบคันรถที่ ใครๆก็อยากได้เป็นเจ้าของฟรีดาวน์กับชุดแต่งแบบนี้คุ้มๆครับปีแรกผ่อนเดือนละ 5,000 ปีที่2ไปผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา วิธีการจอง add ไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว